สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้ได้ตำข้าวปุ้นพี่น้องจ๋า กินกับท้องปลาแซลมอนทอดพี่น้อง ทอดกรอบ ทอดกรอบๆ พี่น้องจ๋า ใส่ไอ้แป้งทอดกรอบไปนำ โอ้ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ มื้อนี้มากินกับอันนี้พี่น้อง ใครรู้จักมั่งจ้ะพี่น้องจ๋า คือหมากอะไร พี่น้องผู้ใดเคยเห็น กินกับพันกันก่อน เป่าเติมกัน <laughs> เขาเอ็นอ่อนพี่น้องจ๋า ผู้ใดเคยเห็น ผู้ใดเคยกิน คอมเมนต์มาจ้ะ เขาเอ็นอ่อน อันนี้ครั้งแรกของสาวโอ๋เด้อพี่น้องเด้อ มา สาวโอ๋ บ่อะไรอย่าห่าง ยำ ข่อยฟ้าวเติมกับพี่น้องจ๋า โอ้ย ลิ้นกับพันกันอีกแล้ว เริ่มเว้าบ่รู้เรื่องแล้ว ต้องฟ้าวเติมกัน <laughs> คือกับพี่น้องจ๋า ท้องปลาแซลมอนมันทอด โอ้ย มันทอด เพราะว่าเห็นบ่ล่ะ <laughs> เจือดจ้า สิว่าท้องปลาแซลมอนมันกรอบ <laughs> โอ้ย ข่อยกระโดย มาพี่น้องมา มาหมุนติวๆ นำกันบัดนี้ กินกับท้องปลาแซลมอนทอดกรอบๆ เลยจ้ะ มาจ้ะ เขาเอ็นอ่อน ตระกูลเดียวกันกับบักพริกพี่น้อง บักพริก บักพริก รสชาติมันหยังเลยพี่น้อง ซื่อๆ มีแต่ความกรอบ บ่ขม บ่หวาน ซื่อๆ เลยจ้ะ จับ ผมเคยกินครั้งแรกพี่น้อง เขาเอ็นอ่อนเพิ่นว่า ซื่อก็เท่ๆ ไปแล้ว ทอดกรอบๆ นะ เส้น ปลาคำเนี่ย โพดโพดนาน ว่าเขามันสิเหีย นาน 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 <laughs> มา แบบ เผ็ดแท้ แซ่บ โอ้ เส้นยาวค่ะ เขาเอ็นอ่อน มันก็คือเขาอีพี่น้อง มีสองข้าง หอมแขก ว้า คือมันดัง หวานเลย เฮ้ยเดียว เพิ่งเคยเห็นพี่น้อง เกิดมาเพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรก ข้างในมันจะเป็นยางนั่น ตระกูลเดียวกันกับบักพริก คือกันพี่น้อง ข้างในเป็นแบบตระกูลเดียวกันกับบักพริก ข้าวปุ้นล้วนๆ จักคำกับพี่น้อง มาจ้ะ คือทุกอย่าง เป็นมันๆ พี่น้อง มัน ตัว แซ่บ ไปไป ยำ